ลูกใหญ่ด้วย อุ้ยลูกสาวไม่ชอบเนอะ น้าสาวลูกสาวไม่ชอบ น้าสาวพอแล้วพอแล้ว
เอาไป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 ดูไปใกล้ๆ ไป
เราลุยแป้งก่อนเนอะ มันไปแม่โม่แล้วถ้าอย่างนี้
เอาต้องโรยแป้งใส่
ต้องโรยแป้งใส่น่ะ มันหนีบ่ละ
เอาไม่งั้นมันจะหามไข่มันออกไปเหรอ
มันจะเอาน่ะดูแล้วในกะละมังมีอยู่นะ
มาใส่อีกเลย
ตัวใหญ่นะระวัง
โอ้โหดูแม่มันนะ
ก็บอกแล้วมันมีเยอะอยู่เนี่ย อุ้ยน้าช่อง อุ้ยน้าช่องเดี๋ยวพี่แสนเสียดายมากน่ะ
เก็บเอาเลย
ตัวใหญ่นะ
ของสูงกินยาก โอเค